จดทะเบียนปี 2014 เลขไมล์ 32,000 กิโลเมตรแท้ครับมาพร้อมกับของแต่งจัดเต็มมา เลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมานะฮะคันนี้ 32,467 กิโลเมตรแท้เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคัน จอเรือนไมล์สวยใสเหมือนใหม่ใช้งานได้ตามปกติทุกฟังก์ชันครับหัวโช้คสวยไม่มีรอยขันรอยสวิตแผงคอบนเดิมนะครับสวยครับลายริ้วรอยแฮนด์เดิมประกับไฟฟ้าเดิมครับตัวสองต่างไม่มีรางนะฮะคันนี้ได้นะครับมือคลัตช์มือเบรกจาก Bikers นะครับกระจกปลายแฮนด์แต่งทรง CRG นะครับกระปุกกันเบรกไม่มีรั่วซึมประกับคันเร่งตัวสองต่างไม่มีรางคันนี้มาพร้อมกับชุดกันสะบัดแต่งจาก Hyper Pro ครับตรงรุ่นนะครับเป็นของแท้สภาพสวยครับกุญแจชิปครบ2ดอกครอบถังเดิมสวยฝาถังสวยครับสีถังเดิมนะครับคันนี้มีกันรอยถังลายคาร์บอนไม้ด้วยตัวถังไม่มีบุบรักยิ้มนะครับเบาะนั่งเบาะซ้อนยังคงเป็นหนังเดิมไม่มีขาดไม่มีรูครับแฟนลิงกันท้ายเดิมสวยสีเดิมครับไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวด้านหน้ามา คันนี้มาพร้อมกับชิวหน้าแต่งนะครับโคมไฟหน้าเดิมสวยใสครับมีรอยหินบ้างเล็กน้อยตามการใช้งานบังโคลนหน้าเดิมนะครับเป็นสีเดิมไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวยางด้านหน้าครับสภาพอยู่ที่ประมาณ 80% นะฮะขอบล้อด้านหน้านะฮะไม่มีถลอกไม่มีดุ้งเป็นสีเดิมครับจานเบรกด้านหน้าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยเท่านั้นคันนี้มาพร้อมกับกันล้มล้อหน้าแต่งจาก SW Motech กระบอกโช้คสวยครับคาลิปเปอร์เดิมสวยคันนี้ได้สายถักนะครับจากเฮลนะครับมาให้ด้วยหน้าหลังนะครับกาดหม้อน้ำแต่งฮะคอท่อคันนี้ไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างแฟนลิ่งด้านขวาครับสติ๊กเกอร์เต็มนะฮะเพจตัวสองต่างอยู่ครบฝาวาล์วสวยครับไม่มีรั่วซึมคันนี้ได้กันล้มด้านข้างแต่งมาด้วยครับ แข่งเครื่องเดิมครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะมีกันแข้งแต่งมาให้ด้วยนะอันนี้ครับมาพักเท้าเดิมครับไม่มีแตกหักขาเหยียบเบรกหลังไม่คดไม่งอทิ่มคันครับวันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งจาก SC Project เป็นของแท้เบอร์0นี่ครับสตาร์ทติดง่ายครับรอบเดินเบาเร่งอัตราเร่ง นี่ขึ้นเร็วลงเร็วครับ รอบเครื่องยนต์คันนี้เดินเรียบครับไม่มีสะดุดครับมาสวิงอาร์มด้านขวาไร้ริ้วรอยนะครับคันนี้จานเบรกด้านหลังเป็นร่องเพียงเล็กน้อยแล้วก็ที่สำคัญครับมาพร้อมกับสายถักด้านหลังแต่งเป็นสเลดนะฮะมาครับล้อหลังครับเป็นสีเดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับยางหลังคันนี้อยู่ที่ประมาณ 80% ครับท้ายสั้นแต่งพับเก็บได้ศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวเลยรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนมา ฝั่งซ้ายครับนี่ฮะโซ่สเตอร์เดิมติดรถจากศูนย์สวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบทุกตำแหน่งทักษะนี่ครับคันนี้มาพร้อมกับตีนเป็ดด้านล่างแต่งด้วยนะครับพักเท้าฝั่งซ้ายสวยครับ คันเกียร์ไม่คดไม่งอครับแข้งเครื่องด้านซ้ายครับมาพร้อมกับกันแข้งแต่งไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแตกครับฝาวาล์วฝั่งซ้ายสวยไม่มีรั่วซึมเลย กันล้มด้านข้างฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยแฟรี่ด้านซ้ายนะครับเพจตัว2ต่างอยู่ครบนะครับสติ๊กเกอร์เต็มไม่มีฉีกขาดหลุดร่อนแตกร้าวหน้าเครื่องฝั่งซ้ายแห้งใสตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินและล้มมาสไลด์จานเบรกด้านหน้าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยสามพันด้านขวาแต่รุ่นนี้ไม่มี ABS นะเอาละคันนี้ เราเปิดราคาครับไว้อยู่ที่ 129,000 บาทนะครับดาวน์เริ่มต้นเพียง 12,000 บาทครับฟรีค่าใช้จ่ายทุกอย่างใครหา Z800 เลขไมล์สวยนะครับเลขไมล์น้อยสภาพสวยของแต่งจัดเต็มคันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์รีบมาครับบอกเลยว่าช้าอดแน่นอนแล้วเจอกัน Thundersuperbike นนทบุรี